จีบแบบไวไฟแต่ไฟรักติดจริง เปิดฉากความฮาป่วนจิต เมื่อหนุ่มสายหยอดสายฟ้าแลบ เจอสาวที่ปากไวกว่า Wi-Fi แต่จะรอดหรือจะร่วงต้องฟังดู วันนี้ทักมาทำไม อย่าบอกนะว่าคิดถึง เบื่อมุกเก่าแล้วนะ
เปล่าหรอกแค่จะบอกว่าเธอเหมือนไฟแดงอะเจอทีไรใจก็หยุดวิ่งทุกที
โอ้โห มุกเสี่ยวขนาดนี้เอามาจากโพสต์ปีไหน หรือโหลดจากแอปจีบสาว 1.0
แอปไม่มี แต่น้ำแอปเปิลมีนะ ดื่มแล้วหวานเหมือนเวลาคุยกับเธอ
ขนาดนี้ให้รางวัลดาวหยอดประจำตำบลไปเลยไหม
ไม่เอาดาวหรอก ขอแค่ได้อยู่ในวงโคจรของใจเธอก็พอแล้ว <laughs>
โอ้ย นี่จีบหรือจะสมัครเป็นพนักงานอวกาศนาซา
ไม่ต้องไปถึงนาซาหรอก แค่เธอยิ้มให้ตอนนี้ ใจก็ลอยไปนอกโลกแล้วจ้า
สรุปความป่วน มุกเสี่ยวไม่เคยแพ้ใคร ถ้าใจเธอยังไม่ตั้งรหัสผ่าน เพราะบางทีความรักก็เริ่มจากแค่คำคมในแชทที่ทำเธอยิ้มได้